Welcome to Fuk Freaks Remix.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปส่งมอบรถเก๋ง Ford Fiesta ให้เจ้าของคนใหม่กัน แล้วไปดูกันเลยค่ะว่าเจ้าของคนใหม่เป็นใครกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับ
จ้าอ่าคุณพ่อรู้จัก เอส เอ็ม Auto ได้จากช่องทางไหนจ้า
แต่จากคนรู้จักเขาแนะนำมาครับ
อ๋อ
เออ
แล้วคุณพ่อประทับใจอีหยังในการบริการของ เอส เอ็ม Auto ค่ะ
ก็แบบว่าบริการดีครับรถก็
อืม อ๋อ
ดีครับใช้ได้ดี
จ้ารถอยู่เต็นท์เฮาเป็นจั่งใดคะพ่อรถสวยบ่
ก็ สวยทุกคันครับ
อ๋อบ่จ้ะอันสิให้อีพ่อฝากถึงลูกค้าท่านอื่นจ้ะที่เพิ่นบ่ทันได้ออกรถฝากแนะนำแหน่จ้ะว่าออกรถที่นี่เป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับครับ อืมออกรถที่นี่ แบบว่าดี รถก็ดีครับอืมบริการก็ดีอืม
ค่ะ
แบบโปรโมชั่นก็ ใช้ได้ครับ
คันนี้คุณพ่อได้รับโปรโมชันไหมคะ
ได้รับครับ
จ้า ดีบ่จ้าได้รับโปรโมชันดีบ่คะ
ดีครับดีครับ
อันหนูเป็นตัวแทนของ
อืม
เอส เอ็ม Auto เด้อจ้าหนูขออวยพรให้คุณพ่ออ่านำรถคันนี้ไปก็ขอให้ ประสบแต่ความสำเร็จจ้าพาการงานเจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะคุณพ่อเด้อขอให้
ครับขอบคุณครับ
จ้ะขอให้ชีวิตคุณพ่อกับครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
อ่าขอบคุณครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ ตัวนี้จะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากฝ่ายขายนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ